เราตัว
มีใครต่อยอดไหมมีต่อจะนับยอดเลยนะครับ ครับอนุโมทนาสาธุมาครับถ้ามันมีปุ๊บนี่นับถึง10 วินี่นับยอดเลยนะแทงหวยเลย
ถูกสองอย่าง
ไม่มาใช่ไหม
นับหนึ่ง
ไม่มา
มาเองเลย
เดี๋ยวทางหัว เอาใครจะต่อยอดอะไรมาเลยนะครับเอาลูกพี่ใหญ่
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยครับ
มาลูกพี่ใหญ่มางี้เลย
ไปดูเด็ก
หลบหน่อยหลบหน่อย
เอาลงเลยมาลง
อยู่บนหัว
ลงไหนลงมาลงนี่เรา เดี๋ยวจะมางี้เปล่า เดี๋ยวขยับมางี้
แล้วแต่
ไหนก็ได้เหมือนกัน ถามก่อนครบไม่ครบ
ตรงนี้นะครับอย่ารื้ออย่าค้นอย่าอะไรนะ
หยุดละหยุดละหยุดละตอนนี้มีแต่ต่อยอดอย่างเดียว หยุดละหยุดละ
เอาไหมครับน้ำ
เอารวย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 
น้ำแก้ว
รวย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 แล้ว รวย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  โอกาสอย่างนี้ไม่มีแล้ว กลับไปวันนี้โชคดีพรุ่งนี้จะมาเขาจัดอย่างนี้ก็คงไม่มีอีกแล้วเพราะเขาไม่เปิดแล้ว
เหรอ นะโล30โล30
เอา ขอแผ่นดินหน่อยขอแผ่นดินมาต่อหน่อย เราจะได้กลับไปจะได้มีที่มีทาง เยอะๆ
อย่าลืมไปซื้อนะ
ต้นเท้าครับ
ครับต่อยอดเลย
ไม่มียาวครับ ลิ้นปี่ไม่มีใหญ่ขนาดนี้
ดูอ่ะนับยอดกรรมการเลย
ธนาคาร
เดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวหาเลยไม่คนตังหาย
เอาถามก่อนครบไม่ครบ
วัน
เดี๋ยวครับที่วางก่อนครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไม่พร้อมใช่ไหมเอาสัก20
เอาต่อยอดใครจะต่อยอดต่อเลยครับ
ครับ ต่อไปเลยครับต่อไปเลย
ต่อมาเลย
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
หาผิดพลาดได้แล้ว บางส่วนของท่านก็ได้ผุกลายเป็นดินไม่สามารถที่จะหามาได้นะครับ
ได้
หากท่านพอใจในอธิธาตุของท่าน เป็นเท่านี้ ก็ขอให้ความ
ว่าไงเนี่ย
ต่อยอดไปแล้วต่อยอด
หากท่านไม่พอใจ
ให้เขาไปจะบอกวันที่ 10จะถามขึ้นไม่ให้
เจ๊สบายเลย เอาไปอยู่สองคนนี้ดีกว่าเอามาครับ ดีไหมผมก็ได้มองคือตาม เอา ถือว่า บุญแค่ถือ เฮ้ยป่วย มาพบมือหน่อยแล้ว ต่อไปเป็นการนับยอดไปจ้า
ถ้าท่านก็ได้ เยอะแล้วทางคณะผู้แสวงบุญไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า ท่านเป็นหญิงหรือเป็นชาย หากท่านเป็นชาย ความอันหงายอัน
หญิงไหน
หากท่านเป็นหญิง ขอให้หงายสองอัน
ได้
ชายครับ
เด้งตัวไป ถามแล้วใช่ไหม
เลยไม่เคยให้นี่เขาเลย
ยังใช่ไหม
เนี่ยเป็นหลุมแรกที่ผมให้ผมไปสุ่มรวยมาตั้งหลายอัน
เอาละครับต่อไปนับยอดนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ส่วนหนึ่งก็นับเงินไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาอันเนี้ยเผา
เอานี่ไปเผาก่อน
เผาก่อนครบแล้วนะครบเรียบร้อยนะ
แล้วเวลาเผาให้หมดก่อนนะครับแล้วกรอบวิญญาณเวลากรอบนะครับอย่าโยนถึงไม่ถึงไม่เป็นไร เป็นวิธี เปรียบเสมือนเรากำลังอุ้มเขาแล้วเราโยนเขามันก็ไม่ดี นะครับเราค่อยๆวางครับ ค่อยๆวาง
มีตรงกรรมฐานหน่อยครับพี่
นะครับ อันนี้เอาไปเผาครับเดี๋ยว
ตรงกรรมฐานหน่อยไหม
ตรงนี้เลย ตรงที่เรา
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ตรงไหนก็ได้ครับ
950
นับไปเลยนับไปเลย
เอาอย่าไกลเกินเอาใกล้ๆ
นี่นะหน้าเดี๋ยว
ย
อด3ยอด7
ทางครับโทษนะ
ยอด3ยอด7ยอด5ไม่ใช้
ไม่ใช่นะอันนี้1,000ถือก่อน
นับไปก่อนนับไปเท่าไหร่3 5 7ไม่ใช้
ช่วยเผาผู้หน่อยครับเนี่ยใครว่างมานี่ครับเนี่ย
ช่วยครับ เอาเสื้อผ้าเข้าไปด้วยครับ
357ไม่ใช่ ธนาคารอยู่ไหนธนาคาร มา
รวมแล้วเท่าไหร่
เท่าไหร่960 นี่ 1,000 บาท
อันนั้นเท่าไหร่
อันนี้ผมไม่ลืมเลย
960
1960เสร็จ 1970